ผมก็ได้ลองลงมอดดู ผมเจอโปรครับทุกคนดูดิ โปรอะครับทุกคน ไม่โปรจริงนะน่ะ ดูดิทุกคนดูเนี่ยที่นี่โปร ดูมันเล่นดิทุกคน ไม่ผมไม่ชอบเลยนะเนี่ยเฮ้ย เนี่ยที่นี่โปรอ่ะโปรสองคนเลยอ่ะ ดูมันเล่นดิทุกคนนี่ผมลงมอดอยู่นะไม่ได้เติมนะแต่ว่าไอ้ที่เนี่ยดูดิทุกคนโปรยกตี้เลยอ่ะยกเว้นผมอ่ะ เฮ้ย อะไรลองทำบ้างดิ นี่ทุกคนดูนะ โปรทะลุด้วยนะประเด็นน่ะ
ไปตรงนั้น
ทุกคนดูนะ เฮ้ย ทุกคนดูนะ เจอคนแบบนั่นน่ะ โอ้ทุกคนดูดิเล่นโปทุกคน เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละอันเนี้ย ทำไมพวกที่เล่นโปไม่โดนแบนวะทำไมคนที่ไม่เล่นโปมันโดนแบนอ่ะ ไม่เกินนะ GM มาก นั่นน่ะดู เฮ้ยมันเล่นเกินไปมันนั่นน่ะทุกคน นี่ผมลงมอดอยู่นะทุกคน ไปดูดิทุกคน ผมจะไม่โดนแบนใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นรหัสใหม่ที่ผมลองเอามาเล่นดูนะรหัสหลักผมโดนแบนนะครับเพราะว่าเนื่องจากผมลองลงมอดดูนะ มันโดนแบนประมาณ9 วันตอนนี้ก็เหลือแค่ไม่กี่วันแล้วทุกคน ผมพูดตรงเลยนะว่าเมื่อกี้คือโปรเลยนะทุกคนผมรีบอัดคลิปเลยอะ อันนี้คือสิ่งที่ผมต้องเจอทุกคนโปร กลัวอย่างหนึ่งนะคือผมกลัวโดนแบนด้วยไง คือมันเล่นไม่สนใจดาวอะไรการชนะอะไรคนอื่นเขาเลยอ่ะ คือมันจะเล่นโปรอย่างเดียวทุกคนในพวกเนี้ย เนี่ยผมเจอโปรบ่อยมากเลยนะ เนี่ยผมบอกว่าผมเป็นผู้เล่นที่ชำนาญเลยใช่ไหมผมกดไปใช่ปะแล้วผมไปเจอพวกตึงๆเยอะพวกตึงๆมันก็มีแหละเยอะด้วย แต่ดูดิทุกคนตามมันคือโปรยกตี้เลยนะ โอ้โห อันนี้คือรหัสใหม่นะครับผมลองเอามาเล่นดู ดูดิทุกคน โปรนะทุกคนเมื่อกี้ผมขอลองกดดูก่อน เนี่ยทุกคนดูดิมันแรงบอลน่ะ หาสรรหาเล่นโปรด้วยอ่ะดูดิ ผมขอลองดูหน่อยดิ โอกาสติดหัว74อะดูดิทุกคนหัว74อะ ไม่โปรไม่โปรก็เหี้ยแล้วอะเออ ขอไปคำหยาบด้วยนะ คือไอ้พวกเนี้ยถ้าสมมติมันมาเห็นคลิปผมนะ ผมอยากจะฝากบอกว่าถ้ามึงเล่นแบบเนี้ย มึงได้โดนแบนแน่สัตว์ ผมพูดตรงๆเลยนะ คือมันแบบอุบาทมากเลยแม่งใช้โปรเนี่ย ปัญญาอ่อนเลยอะทุกคนใช้โปรอะเออ คือผมเจอโปรสองสามรอบแล้วนะเนี่ย แต่ผมไม่ได้อัดคลิปผมอัดช่วงที่มันสำคัญอย่างเดียวอะ ถ้าผมทำไมผมต้องมาเจอโปรอะผมไม่เข้าใจเลยอะเออ
ไปตรงนั้น
เนี่ยผมเจอโปรนะทุกคนนะ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย กูเจอโปรอีกแล้วไม่เคยกูเจอโปรอีกแล้วอ่ะ มันเป็นอะไรวะทำไมกูต้องมาเจอโปรทุกเกมด้วยวะ แม่ง โปรไม่ใช่ฝั่งใครนะฝั่งกูน่ะ เหี้ยทำไมกูต้องมาเจอโปรวะกูอาจจะมาเล่นดีๆ แม่งกูต้องมาเจอโปรไอ้สัตว์ เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยแม่ง เนี่ยอีกแล้วเนี่ยดูดิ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 ทุกคนเอเบอร์4อะ ดู เนี่ยโปรอะใครมันจะบ้าไปยิงหัวติดขนาดนั้น เฮ้ยนี่กูเจอโปรทุกตาเลยปะเนี่ยทุกคน คือผมเจอติดมาหลายรอบแล้วนะ ทุกคนถ้าใครเจอโปรเนี่ยฝากไปแบนมันทีนะทุกคน ทุกคน ฝากไปแบนมันด้วยนะไอ้พวกเนี้ย โคตรอุบาทเลยอะพวกเนี้ย
ไปตรงนั้น
เล่นอย่างเหี้ยเลยอะทุกคน
ไปตรงนั้น
แม่งเป็นควยอะไรกันใช้โปรวะพวกมึงเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผม ฮะ กูยังไม่ทันได้ออกนอกวงเลยนะ กูเป็นควยเลยกูเจอโปร3รอบแล้วผมขออภัยคำหยาบจริงนะทุกคนคือผมไม่ไหวจริงนะ ผมขอเปิดไมค์บอกมันก่อนนะ เหี้ย แม่งหัวร้อนว่ะ โคตรน่าโมโหเลยว่ะไอ้เหี้ย หนูเชิญด้วยไอ้สัตว์ เล่นโปรอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย แม่ง มันเล่นโปรอีกแล้วอ่ะทุกคน มันเป็นอย่างนั้น เล่นเหี้ยอะไรวะสัตว์ จ้าโอด ห่วย แม่งมันรู้สึกมากเลยไงวะ ไม่รู้หรือไงว่าคนอื่นเขาต้องลำบากแค่ไหนกว่าจะเล่นได้ถึงขนาดนี้ มันไม่รู้หรือไงวะ ผมขอจบคลิปนะครับทุกคน